วันนี้เราขอแนะนำ Gravix ระบบวิเคราะห์และเฝ้าระวังแผ่นดินไหวรูปแบบใหม่ของประเทศไทย ที่ร่วมพัฒนาโดย
ทีมคณาจารย์จุฬา
และ Wisdom Syndicate หลังเหตุแผ่นดินไหว 28 มีนาคม 2568 เราเกิดคำถามสำคัญว่า อาคารของเรามีความเสียหายแค่ไหน ถ้าเกิดอีกครั้ง จะรู้ไหมว่าอาคารเสียหายเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ และความเสื่อมของโครงสร้างเร็วขึ้นหรือไม่ คำถามพื้นฐานที่สุดคือ เราจะรู้ได้อย่างไรว่า ความเสียหายภายในอาคารอยู่ระดับไหนจริง ๆ ความเสียหายจำนวนมากไม่สามารถเห็นได้จากภายนอก แม้บางอาคารจะดูปลอดภัย แต่จริง ๆ แล้วมีจุดที่ต้องซ่อมเร่งด่วนโดยที่เจ้าของอาคารไม่รู้ตัว ปัญหาหลักคือ อาคารอาจร้าวใน แต่เราไม่สามารถมองเห็นได้ ทางออกคือการใช้เทคโนโลยีตรวจจับ Natural Frequency แบบ Real Time Gravix เริ่มจากจำลองแบบอาคารตามกฎกระทรวง เพื่อได้ค่าโครงสร้างก่อนเกิดเหตุ จากนั้นติดตั้งเซ็นเซอร์ เพื่อวัดค่าจริง เปรียบเทียบความต่าง และติดตั้งเซ็นเซอร์เพิ่มในจุดวิกฤตของอาคาร เพื่อค้นหาบริเวณที่ต้องซ่อมจริง ๆ นี่คือครั้งแรกที่ประเทศไทยสามารถวัดพฤติกรรมการสั่นตัวของอาคารจริง แบบที่ไม่ต้องเดาอีกต่อไป และเมื่อเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหม่ Gravix สามารถบอกได้ทันทีว่าอาคารเสียหายเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ รวมถึงตรวจจับความเสื่อมระยะยาวที่เกิดขึ้นแบบเงียบๆ ระบบจะเฝ้าระวังอาคารตลอด 36 เดือน ส่งสัญญาณเตือนทันทีเมื่อพบความผิดปกติ และสามารถสั่งหยุดลิฟต์ ปิดไฟ ปิดวาล์วน้ำอัตโนมัติ เพื่อปกป้องชีวิตผู้ใช้อาคาร คำถามถัดมาคือ เราจะซ่อมให้แข็งแรงได้แบบประหยัดและมีประสิทธิภาพอย่างไร สามารถทำได้โดยวิธีการซ่อมแซมเป้าหมายเชิงป้องกัน โดยใช้ข้อมูลจากซิมูเลชันและข้อมูลจากซีสโมมิเตอร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ใช้ระบบนี้แล้วในอาคารสรรพศาสตร์วิจัย เพื่อดูความปลอดภัยของอาคารที่มีอายุกว่า 40 ปีขึ้นไป นี่คือจุดเริ่มต้นของมาตรฐานใหม่ อาคารที่ตอบสนองตัวเองเมื่อเกิดแผ่นดินไหว เครื่องวัดแผ่นดินไหว และวาล์วปิดฉุกเฉิน จะทำงานร่วมกันเพื่อปิดทางน้ำเมื่อเกิดแผ่นดินไหว แม้ว่าท่อจะแตก น้ำก็จะไม่ไหลออกมา ปัจจุบัน ประเทศไทยมีอาคารรัฐสำคัญหลายแห่งที่ควรได้รับการตรวจประเมินทันที เพื่อให้มั่นใจว่าปลอดภัยต่อประชาชน Gravix ออกแบบตามมาตรฐานสากล ISO 7174 ที่ใช้ในประเทศพัฒนาแล้ว ช่วยให้อาคารของไทยปลอดภัยขึ้น ฉลาดขึ้น และเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนเมืองยุคใหม่ Gravix ยกระดับความปลอดภัยของอาคารในประเทศไทย จากงานวิจัยสู่การใช้งานจริง เพื่อให้ทุกคนมั่นใจทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน